สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศี มิถุนนะคะ หนุ่มมาพบกับคุณผู้ชมอีก ครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเดือนเมษาทั้งคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะคะ ในเดือนมีนาก็ขอประทาน อภัยทุกคนแล้วกันนะคะ เพราะว่าติดภารกิจทำให้บางดวงชะตาก็ไม่ได้ดูไป แต่ว่าเรามาเริ่มกันใหม่ในเดือนเมษานะคะ ราศีเมถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 15 มิถุนาเกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนาจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ ราศีเมถุนหรือลัคนาราศีเมถุนนะคะ การดูแบบสุริยะปฏิทินโหราศาสตร์ไทยดูผ่านไพ่ทาโร่นะคะ เป็นการดูแบบภาพรวมผลการทำนายนะคะ จะเป็นการให้แรงบันดาลใจกับทุกคนนะคะ ลัคนาราศีเมถุนนะคะ สัญลักษณ์ก็คือธาตุลมนะคะ สัญลักษณ์ของไพ่ทาโร่ก็คือรูปดาบ แล้วก็คนราศีเมถุนจะเป็นคนที่ชอบการติดต่อสื่อสาร มีความกล้าหาญเข้มแข็งนะคะ แล้วค่อนข้างที่จะเป็นคนพูดตรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเดือนเมษายนว่าราศีเมถุนนะ ดวงชะตาเขาบอกอะไร เราบ้างนะคะ สักครู่นะคะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ใบที่1นะคะ 1ถ้วยค่ะ ใบที่2นะคะ 8ถ้วยค่ะ ใบที่3นะคะ The Empress ค่ะ The Empress ใบที่4ค่ะ 6ดาบนะคะ ใบที่5 9เหรียญค่ะ ใบที่6ค่ะ 9ดาบค่ะ 9เหรียญ 9ดาบมาเลยนะคะ ใบที่7ค่ะ The Devil ค่ะ ใบที่8นะคะ Queen of Pentacles ค่ะ ใบที่9 Queen of Wands ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือไม้เท้า จบด้วยใบที่10นะคะ จบด้วย Judgment ค่ะ การพิพากษานะคะ หน้าไพ่กำลังบอกอะไรกับเรานะคะ มาดูกันเลยนะคะ หน้าไพ่กำลังบอกอะไรกับเรา ราศีมิถุนนะคะคำทำนายนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบดูดวงนะมีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักทำนายถ้าดูอย่างนี้นะ คุณมีความใฝ่ฝันที่อยากเป็นนักทำนายนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนมีนิสัยอบอ้อมอารีเป็นห่วงผู้อื่นและเป็นคนอ่อนโยนนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะก็คือคุณเป็นสัญลักษณ์รูปดาบเนอะแล้วก็เป็นธาตุลมเนอะคุณก็ค่อนข้างจะอ่อนไหวง่ายนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะถ้าดูจากตรงนี้ใบที่หนึ่งก็คือมีมือจากสวงสวรรค์นะคะประทานโชคคุณจะได้รับโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในเดือนเมษาเนี่ยนะเหตุการณ์ปัจจุบันนะเป็นช่วงเวลาที่จะทำอะไรก็ตาม ที่ฝันอยากจะทำได้จะเริ่มกิจการใหม่ๆที่รักก็ได้นะคะที่คุณรักก็ได้นะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องบางทีมันมีคนเจ็บป่วยนะคะ บางญาติพี่น้องอะไรต่างๆที่เจ็บป่วยอยู่ตอนนี้ให้หมั่นไปเยี่ยมเยียนเขานะคะให้ไปดูแลอย่างใกล้ชิดเลยเนาะคนที่เจ็บป่วยนะ ญาติพี่น้องหรือใครก็ตามที่เจ็บป่วยตอนนี้นะจะเป็นฝั่งไหนก็ตามนะคะถ้าแต่งงานแล้วมันก็จะมีฝั่งพ่อฝั่งแม่ใช่ไหม ฝั่งสามีฝั่งภรรยาฝั่งผู้หญิงฝั่งผู้ชายนะให้ไปดูนะคะใครที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ตอนนี้ ให้ไปเยี่ยมเยียนอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ความคิดภายในใจของคุณนะคะคุณเป็นคนค่อนข้างมีพลังความคิดที่เป็นบวกนะคะ สามารถเป็นผู้พูดที่สร้างแรงบันดาลใจได้นะ อย่างพวกยูทูบเบอร์เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจคุณสามารถทำสิ่งนี้ได้นะคะ ในเรื่องการเงินนะคะคุณจะได้โชคอย่างที่บอกนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้นะคะมีดวงจะได้บ้านได้รถที่ปรารถนานะคะ มีโชคจากการเสี่ยงทายว่างั้นเถอะ การงานนะคุณทำงานที่ตรงกับความรู้สึกจะทำให้คุณมีความสุขนะคะถ้าคุณกำลังทำงานอยู่ตอนนี้นะให้ทำงานที่ตรงกับความรู้สึกคุณจะมีความสุขทำงานเกี่ยวกับการขายสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตก็ได้นะคะเช่นขายบ้าน หรือมีบ้านให้เช่าทำงานอะไรก็ได้เพราะคุณเป็นคนค่อนข้างหัวการค้าและหาเงินเก่ง เรียกว่าอยู่เฉยๆไม่เป็นนะคะ การงานคุณจะมีเจ้านายผู้หญิงที่ให้การอุปถัมภ์เนาะ The Empress เนี่ยเจ้านายผู้หญิงให้การอุปถัมภ์คุณมีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเดือน2เดือนนี้นะคะ คุณชอบทำอะไรด้วยตนเองจึงทำให้คุณค่อนข้างล่าช้านะคะเพราะต้องการความสมบูรณ์แบบนะอย่างที่บอกนะคะ คุณต้องการความสมบูรณ์แบบมันอาจจะมีอะไรล่าช้าแนะนำให้หาคนช่วยนะคะและไว้วางใจเขาและเราก็จะได้ไม่เครียดเกินไปนะคะเพราะมันอาจจะเกิดความเครียดได้ ใครที่กำลังมองหางานจะได้งานในตำแหน่งที่สูงขึ้นงานที่เหมาะสมและก็งานความสวยความงามงานบริการงานดูแลสุขภาพก็ย่อมทำได้นะคะ ตรงนี้เนาะในเรื่องของความรักคุณกำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความรักนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้แต่งงาน นะคะหรือเกี่ยวข้องกับงานมงคลนะคะในช่วงนี้บางคนก็จะมีความรัก ซ้อนนะใครมีความรักซ้อนไม่เปิดเผยนี่ต้องระวังนะคะความรักที่ซ้อนไม่ใช่สิ่งดีนะคะต้องพยายามเลิกไปเพราะคุณอาจจะโดน ถ้าคุณอาจจะโดนเรื่องคุณไสยมนต์ดำนะ The Devil นี่เนาะ หากไม่เลิกเราอาจจะได้รับผลที่ไม่ดีนะคะการเป็นคนที่สองของคนอื่นก็ต้องพยายามที่จะเลิกแล้วก็พบแล้วคุณก็จะพบกับสิ่งที่ดีในชีวิตนะคะ ในเรื่องสุขภาพคุณก็เป็นคนค่อนข้างคิดมากนะคะระวังความวิตกกังวลล่วงหน้าจะทำให้คุณไม่สบายนะคะอย่างที่เห็นเนี่ยเนาะ ปวดหัว สุขภาพค่อนข้างจะคิดมากระวังความวิตกกังวลนะคะ การเรียนให้ตั้งใจเรียนมากๆความสัมพันธ์ของเพื่อนต้องมาทีหลังจากการเรียนนะคะ อย่ามุ่งเน้นแต่เพื่อนอย่างเดียวนะคะเรียกว่าชีวิตของคุณนะคะก็คือราศีมิถุนนี้ในช่วงนี้นะคะต้องปรับปรุงชีวิตลดละในสิ่งที่เป็นแบบเดิมๆถ้ามีความพยายามเต็มที่ความสำเร็จก็ย่อมเกิดขึ้นได้นะคะ ตรงนี้เนาะ ลัคนาราศีมิถุนนะคะถ้าต้องการถามอะไรที่มากกว่านี้นะคะให้แสดงความคิดเห็นมาแล้วก็จะขยายความบางส่วนบางตอนให้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ